รงกลางเนี่ยเรามีให้เลือกนะคะ และเราสามารถที่จะเลือกวัสดุได้ด้วยค่ะ อย่างที่เห็นกันไปแล้วนะคะ คันนี้ตรงกลางเนี่ยเขาจะเลือกเป็นวัสดุออกแนวเมทัลลิก ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหลังทางนู้นเลยนะคะ จะเป็นตัวตู้แอร์ไมโครบัสค่ะ คือคิ้วไฟของแผงข้างค่ะ คิ้วไฟแผงข้างตัวเนี้ยจะมีการซ่อนไฟ7สีไว้ด้านในนะคะ คล้ายๆกับของหลังคาเลย และส่วนที่ติดตั้งด้านล่างตัวนี้นะคะ ที่ทุกคันเนี่ยบอกเลยว่าต้องทำเลยก็คือการปูพื้นค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการนิพนธ์รีวิว วันนี้นะคะเราอยู่กับตัว All New Commuter กันค่ะ ซึ่งคันนี้ที่จะพามาดูจะเป็นการตกแต่งภายในแบบ VIP ทั้งคันเลยนะคะนำรถเดิมๆเลี้ยวออกจากศูนย์มาปุ๊บมาเลี้ยวเข้าเลย เปลี่ยนทำภายในใหม่ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนโทนบรรยากาศข้างในค่ะ ให้เป็นออกโทนสีเทาค่ะ ส่วนเบาะจะใช้เป็นสีดำบรรยากาศตอนที่ก่อนจะเปิดไฟก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าชุดแต่งชุดนี้นะคะ สวยทั้งตอนปิดไฟแล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเปิดไฟแล้วจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปเปิดให้ดูกัน นี่เปิดไฟแล้วเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีสันนะคะ สดใสแบบนี้ ทีนี้พอดูภาพรวมกันไปแล้วนะคะ เราจะพามาดูทีละรายละเอียดกันค่ะ ว่าส่วนต่างๆเนี่ยมีส่วนประกอบยังไงกันบ้าง มาเลยค่ะ ตามกันมาเลย ขออนุญาตเริ่มจากด้านบนสุดก่อนเลยนะคะ ด้านบนสุดเนี่ยเขาจะเป็นหลังคา VIP ค่ะ เป็นตัว A113 นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าลายตรงกลางเนี่ยเรามีให้เลือกนะคะ และเราสามารถที่จะเลือกวัสดุได้ด้วยค่ะ อย่างที่เห็นกันไปแล้วนะคะ คันนี้ตรงกลางเนี่ยเขาจะเลือกเป็นวัสดุออกแนวเมทัลลิกจะออกเป็นเหล็กๆหน่อยค่ะ สีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ ให้เข้ากับด้านข้างนะคะ ที่เลือกเป็นโทนเทาดำค่ะ ให้ match กันทั้งคันค่ะ นอกจากลายนอกจากวัสดุที่อยู่ด้านในอ่างตัวนี้นะคะ ที่เลือกได้ไฟด้านในก็ยังเลือกได้ด้วยนะ แถมเลือกได้แบบเอาไปเลือกเองที่บ้านยังได้เลยค่ะ เพราะว่ามีรีโมทมาให้ด้วยรีโมทตัวนี้นะคะ ควบคุมสีไฟได้เลย เราอยากได้สีไหนนะคะเราก็กดไปเลย อยากได้เป็นสีเหลืองนะคะ หรือว่าสีแดงเราก็กดเลือกไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นสีไอซ์บลูนะคะ ให้ match กับด้านข้าง หรือว่าถ้าอยากจะได้เป็นตัวสีแบบสีรุ้งนะคะ ให้หมุนกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็กดได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเลือกใช้เป็นหลังคา VIP เมื่อไหร่เราก็จะมีตัว Air Microbus ด้านหลังให้ด้วยค่ะ ชุดหลังคาตัวนี้นะคะ ครอบคลุมถึงด้านหน้าค่ะ หิ้งหน้าคนขับหัวหลังคาฐานทีวีสำหรับทีวี pop-up นะคะ ลายตรงกลางที่เห็นแบบนี้ลายด้านข้าง แล้วก็ฝาครอบตู้แอร์หลัง แล้วก็ลายที่ประตูท้ายด้วยค่ะ ส่วนทีวีของคันนี้นะคะ เลือกเปลี่ยนจากฐานทีวีธรรมดาเป็นทีวีแบบพับเก็บไฟฟ้าค่ะ หน้าจอขนาด 24 นิ้ว จบของส่วนหลังคาไปแล้วนะคะ เราจะมาดูที่ด้านข้างค่ะ ส่วนที่ต่อจากหลังคาลงมายาวถึงพื้นนะคะ รวมถึงส่วนของแผงข้างด้วย คันนี้อยากให้ดูต่อเนื่องกันนะคะ ก็จะใช้สีเทาสีเดียวกับด้านข้างของหลังคาเลย ตัวนี้ต่อกันลงมา แล้วมาแวะตรงที่ผ้าม่านกันก่อนสักเล็กน้อย ผ้าม่านนะคะ ก็จะคุมโทนให้เป็นสีเงินคู่กับสีเทาแบบนี้ค่ะ แต่แอบใส่กิมมิคเล็ก ๆ ด้วยขอบสีทองตรงนี้เข้าไปหน่อย พอเปิดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านอกมันเงาวาวแบบนี้ค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะกันแสงแดดแล้วก็แสง UV ได้ดีค่ะ กรองแสงได้แบบแทบไม่ทะลุผ่านออกมาข้างหลังเลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้คือคิ้วไฟของแผงข้างค่ะ คิ้วไฟแผงข้างตัวเนี้ยจะมีการซ่อนไฟ7สีไว้ด้านในนะคะ คล้ายๆกับของหลังคาเลย ซึ่งเราก็ควบคุมได้ด้วยรีโมทตัวนี้เหมือนกัน อยากจะได้สีไหนนะคะ ก็กดเลือกไปได้เลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะที่ด้านข้างถัดลงมาตัวนี้ก็จะคือแผงข้างค่ะ ซึ่งเรามีแบบให้เลือกอยู่ 3 แบบด้วยกัน คันนี้เลือกใช้เป็นแบบแผงข้างรีดลายนะคะ มีใช้สีดำแล้วก็มาตัดด้วยสีเทาด้านในแบบนี้สลับกันไปค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่จะเป็นปลั๊ก USB ที่เอาไว้สำหรับชาร์จแบตค่ะ ซึ่งตัว USB ตัวนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้ทุกแถวเลย มีเบาะ3แถวก็ติดทั้ง 3 แถวได้เลยค่ะ เอาไว้คอยบริการให้ลูกค้านะคะ จะได้มีชาร์จกันทุกคนอย่างทั่วถึงค่ะ มาถึงส่วนต่อไปกันค่ะ เป็นส่วนของเบาะผู้โดยสารนะคะ ซึ่งคันนี้เลือกใช้เป็นเบาะแบบ VIP ค่ะ 3 แถว 9 ที่นั่งแถวละ 3 ที่นั่ง ใช้เข็มขัดนะคะ จะเป็นเข็มขัดออโต้แบบนี้ค่ะ พอเสียบใช้งานนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่แบบนี้เลย จะมี 3 จุดนะคะ มีจุดที่ไหล่ มีจุดที่เอวซ้ายแล้วก็เอวขวาค่ะ แต่พอไม่ใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะปลดค่ะ เขาก็จะดูดเก็บกลับเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่กองเกะกะอยู่ที่ตัวเบาะค่ะ เห็นเบาะแบบนี้แล้วทุกคนก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้จดทะเบียนเป็นป้ายอะไร ใช่แล้วค่ะ จดทะเบียนเป็นป้ายส่วนบุคคลค่ะ ข้างหลังนี่มี 9 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ข้างหน้าคนขับอีก 3 ที่นั่งค่ะ จะรวมเป็น 12 ที่นั่งสามารถจดป้ายส่วนบุคคลได้เลย พอมีเบาะแล้วนะคะ เราก็จะขาดไปไม่ได้เลยค่ะ คือส่วนของคอนโซลหลังเบาะคนขับค่ะ ซึ่งจะทำให้ภายในรถเนี่ยดูเต็มมากยิ่งขึ้น คันนี้นะคะ เลือกใช้เป็นแบบด้านบนซ้ายขวาเป็นเบาะตรงกลางวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องที่สามารถสอดเท้าเข้าไปได้ค่ะ เพิ่มพื้นที่ให้การวางเท้าด้านหน้าเบาะแถวที่ 1 ให้กว้างขึ้นไปอีกค่ะ และส่วนที่ติดตั้งด้านล่างตัวนี้นะคะ ที่ทุกคันเนี่ยบอกเลยว่าต้องทำเลยก็คือการปูพื้นค่ะ ซึ่งพื้นของคันนี้นะคะ จะเลือกใช้เป็นลายไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้ลายของยางปูพื้นเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของเราได้มากขึ้น อย่างลายไม้ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะมีหลายเฉดสีให้เลือกใช้ได้ค่ะ จะภายในสีเทาภายในสีดำภายในสีครีมนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกมาแมทกับพื้นลายไม้ได้เลยค่ะ และต่อจากปูพื้นลงมาที่ตัวด้านล่างตัวนี้ค่ะ จะเป็นสิ่งที่ต้อนรับให้ผู้โดยสารนะคะ ขึ้นมายังรถของเราค่ะ เป็นบันไดนั่นเอง บันไดคันนี้นะคะถอดบันไดเดิมออกไปเลย แล้วก็ใช้เป็นบันไดแบบอะคริลิกแทนค่ะ ตรงลายตรงกลางนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรหรือว่าเขียนเป็นคำต่างๆ ได้ค่ะ จะ welcome ยินดีต้อนรับอะไรก็เลือกได้เลย แถมยังเลือกสีไฟได้ด้วย และที่สำคัญคือเสริมไฟด้านล่างตัวนี้ได้ด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ส่วนของห้องคนขับกันเลยค่ะ ห้องคนขับก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้รถดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราจะเริ่มกันจากส่วนของหุ้มประตูคนขับกันก่อนเลยค่ะ ประตูตัวนี้นะคะเราก็จะใช้โครงเดิมค่ะนำมาหุ้มนะคะ เปลี่ยนสีเสริมไฟใส่ลายเข้าไปให้เป็นสีเดียวกันทรงเดียวกันกับภายในเลยค่ะ และในส่วนของเบาะคนขับนะคะ เขาก็จะนำเอาเบาะเดิมเนี่ยมาหุ้มเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสี ให้เป็นเบาะทรงเดียวกันสีเดียวกันกับเบาะผู้โดยสารเลย แบบนี้ก็จะทำให้ภายในนะคะ ดูเต็มมากยิ่งขึ้น และด้านบนเหนือหัวคนขับค่ะ ส่วนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นส่วนเดียวกันกับของหลังคา VIP ค่ะ จะเป็นหิ้งนะคะ แล้วก็หัวหลังคา ซึ่งจะทำมารับกับด้านหลังเลย ตรงหัวหลังคานะคะ สามารถเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรได้ ส่วนตัวหิ้งนะคะ จะมีทั้งจุดศูนย์รวมสวิตช์มีเทอร์โมมิเตอร์นะคะแบบ 3 in 1 ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟเก๋งเดิมค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บแว่นตาได้ ยังคงมีบังแดดเดิมนะคะ ให้ใช้อยู่แล้วก็จะหุ้มใหม่สีเดียวกันกับภายในให้เลยค่ะ ใต้บังแดดก็จะมีลายแล้วก็มีไฟให้นะคะเผื่อคนขับต้องการใช้แสงสว่างค่ะ เครื่องเสียงของคันนี้นะคะ ใช้เป็นเครื่องเสียงชุดเล็กค่ะ ประกอบไปด้วยวิทยุ 1 เครื่อง แล้วก็ลำโพงเสียงกลาง 3 คู่ค่ะ มาพร้อมกับ tweeter อีก 3 คู่ด้วยกัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับการตกแต่งภายในคันนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจการตกแต่งแบบคันนี้นะคะ ก็ต้องจดเล็บคันนี้ไว้เลยนะคะ การตกแต่งแบบนี้กำเงินมา 240,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ได้แต่งเต็มๆไปทั้งคันแบบนี้นะคะ มีทั้งหลังคา VIP แอร์ไมโครบัสเบาะผู้โดยสารก็เป็น 3 แถว 9 ที่นั่งแล้ว มีหุ้มเบาะคนขับให้ค่ะ คอนโซลหลังเบาะคนขับ ปูพื้นนะคะ เป็นลายไม้ มีคิ้วไฟแผงข้างนะคะ มีปลั๊ก USB มีบันไดนะคะ มีหุ้มประตูคนขับค่ะ แล้วก็จะมีชุดเครื่องเสียงให้อีกด้วยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กับการลงทุนครั้งนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ ที่นิพนธ์การช่างค่ะ จะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ add ไลน์ทักมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานนิพนธ์การช่างค่ะ วันนี้ไปกันก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย